สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาผัดข้าวผัดโบราณนะคะ อันนี้ก็ทำมาตั้งแต่อายุ 14-15 เลยนะคะ คือ เป็นแม่ครัวนะคะ ต้องทำเลี้ยง พระช่วงเข้าพรรษานะคะ ทุกเช้าฝนตก พ่อก็จะให้ทำข้าวผัด กับข้าวต้ม ทุกเช้าวันพระนะคะ ก็ทำติดมาจนเป็นนิสัยเลย ก็จะเป็นข้าวผัดหมูบ้าง ข้าวผัดไข่บ้าง วันนี้จะเป็นข้าวผัด ไข่นะคะ ใส่ซอสพริกแทนซอสมะเขือเทศ สมัยก่อนก็จะมีซอสแดง ซอสแดงสมัยก่อนจะเรียกว่า ซอสมะเขือเทศนะคะ นี่เราก็จะใส่ไข่นะคะ เมื่อก่อนนี้ไก่ ก็เลี้ยงไก่เอง ก็จะมี ไข่ใส่ <coughs> โดยไม่ต้องอะไรมากมาย แต่เดี๋ยวนี้ทุกอย่างต้องซื้อหมด เดี๋ยวรอให้งูเหลือมบางตาหรือว่าเขาเลิกทำไร่อ้อยกันก็เดี๋ยวว่าจะเลี้ยงไก่ไข่ใหม่ เลี้ยงไว้กินตอนนี้ไข่แพง แผงหนึ่ง140 บาท บางครั้งซื้อมาก็ไม่ดีไข่เขาเรียกว่า ไข่อ้าปากคืออยู่ดีๆก็ล้าวขึ้นมาเฉยๆนะคะ อันนี้ก็ใส่ซอส ลงไปหน่อยนึง กับไข่ จริงไข่ต้องให้เป็นแผงๆเป็นแผ่นๆกรอบๆเหลืองๆอันนี้ตีฟูเลยนะคะ ปกติ <coughs> ทั่วไปข้าวผัด จะใช้น้ำมันหมูแทนน้ำมันพืชนะคะเพราะว่าผัดแล้วจะไม่ติดกระทะเหมือนน้ำมันพืชนะคะ หรือถ้าไม่งั้นต้องเร่งไฟให้จัดๆเพื่อไม่ให้เขาติดกระทะ นี่เมื่อไข่สุกดีแล้วนะคะก็ใส่ข้าวลงไป อันนี้ก็เป็นข้าวเย็นที่เหลือนะคะ ก็เหลือไม่มากก็เลย มาทำข้าวผัดซะเลย อุ่นไปเดี๋ยวติดหม้อไหม้หมด ช่วงระยะเวลานี้เราก็จะใส่ถั่ว <coughs> ฝักยาวลงไปนะคะ <coughs> ถั่วฝักยาวนี่เราจะไม่ผัดก่อนนะคะ เพราะพอผัดก่อนแล้วจะเละนะคะ จะไม่อร่อย อันนี้เราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศ แต่อันนี้เป็นซอสพริกนะคะ ก็ใช้ได้ทั้งสองอย่าง อันนี้ก็เป็นซอสมะเขือเทศปนซอสพริกนะคะ เริ่มหอมแล้วนะคะ ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ใส่ซอสไปอย่างเดียวเอง นี่ก็คือข้าวผัด ข้าวผัดสูตรโบราณนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำตาลตัดนิดนะคะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ จะได้มีออกรสนี่ค่ะ นี่น้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลทรายขาว ถ้ามีต้นหอมก็จะใส่ต้นหอมด้วยนะคะ อันนี้ต้นหอมไม่ได้ไปเก็บมานะคะ เคาะกระทะแล้วจะอร่อย ว่างั้นเถอะ หอมน่ากินจังเลย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวจะไม่เละนะคะ ข้าวจะไม่เละไม่แฉะนะคะ พอดีถั่วก็ระอุพอดีนะคะ เรียกว่ากรอบแต่สุกนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วจ้า ข้าวผัดของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ ก็คือเป็นข้าวที่เราเหลือ แล้วก็สามารถที่จะมาทำเมนูอะไรก็ได้ง่ายๆ แล้วก็อร่อยนะคะ พร้อมกับน้ำพริกละลายน้ำปลาเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ พริกขี้หนูสวนทำน้ำพริกละลายน้ำปลาจะอร่อยกว่าพริกชี้ฟ้าทั่วๆไปนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ